ตอนแรกเขาก็ไม่ได้รักดิฉันหรอกไม่รักเลย อันนี้พูดจากชีวิตจริงนะ ไม่รักเลย ผู้ชายไม่รักดิฉันเลยดิฉันสัมผัสได้ดิฉันรู้สึกได้ คือผู้ชายบอกแค่ว่า ลองแบบเปิดใจอ่ะลองเปิดใจคบเพราะว่าไม่ได้ติดเรื่องแบบ เพศเรื่องอะไรใช่ไหมผู้ชายเขาก็ไม่ติดที่เขาแบบเขาอยากจะเปิดใจแต่มันก็คือการแค่เปิดใจจริงๆนั่นแหละ คือมันไม่มีอะไรที่มันคลิกกันได้เลยอ่ะคุณเข้าใจเปล่า อันนี้คือความเป็นจริงนะอันนี้พูดแบบเป็นจริงไม่รู้สึกคือ ระหว่างดิฉันกับแฟนนะอันนี้แฟนคนปัจจุบันนะมันไม่มีอะไรที่คลิกกันได้เลยยิ่งช่วงแรกยิ่งไม่มีเลยไม่มีอะไรที่คลิกกันได้เลยวัยก็ ต่างกันเยอะ ผู้ชายเขาอยู่ในช่วงวัยที่เขามีต้องสดใส เขามีความสดใสมีความสนุกติดเพื่อนเขาเคยอยู่ใน สภาพแวดล้อมที่เขามีแต่ความสนุก เข้าใจป่ะ feeling เด็กเด็กเด็กมหาลัยอ่ะอยู่หอ นอนกับเพื่อนตลอดเวลามีแต่ความสนุก มีแต่ความสนุกเพื่อนตามใจด้วยตัวเองเป็นหัวโจก แล้วก็เพื่อนก็ตามใจเพื่อนไว้ใจตามใจ แบบเอาเงินมาฝากเอาอะไรก็ให้แบบ แฟนเป็นคนดูแล แฟนดิฉันนะดูแลมีทริปไปเที่ยวอะไรอย่างนี้โลกของเขาเป็นอย่างนี้แต่โลกของดิฉันคืออะไร โลกของดิฉันตอนนั้นคือทำงานแล้ว ดิฉันทำงานแล้วอะไรแล้วมีแต่งาน มีแต่งานดิฉันไม่ดื่มอีกไม่ดื่มไม่ดิ้ง ไม่ชอบปาร์ตี้ ไม่มีอะไรเข้ากันได้เลย ไม่มีอะไรเข้ากันได้เลย และดิฉันก็ชอบแบบว่า อะไรอ่ะ ขี้บ่น ขี้บ่นเป็นคนขี้บ่น เห็นอะไรแบบไม่ค่อยโอเคก็จะบ่น ทำไมไม่ทำแบบโน้นทำไมไม่ทำแบบนี้เข้าใจไหมล่ะ feeling มันก็เหมือนแบบว่าผู้ชายก็มาอยู่กับเราเหมือนอยู่กับแม่ เหมือนมีแม่คนที่สองอ่ะ เข้าใจปะ ไม่มีอะไรเข้ากันได้เลย นะแต่มันก็นั่นแหละ เพราะว่าผู้ชายเขาเชื่อแม่เขาว่า ผู้ชายเขาเชื่อแม่เขาว่า รักคนที่เขารักเราดีกว่า รักคนที่เขารักเราดีกว่าเพราะยังไงเขาก็จะรักเรา เข้าใจปะ เพราะว่าดีกว่าการที่เรา ไปเลือกคนที่เราคิดว่า เราอยากได้หรือเรารักแต่เรามันอาจจะหนักกว่าดิฉันก็ได้เข้าใจป่ะ feeling ง่ายๆคือมันอาจจะหนักกว่าดิฉันก็ได้นะถ้ามึงไปเลือกคนที่มึงชอบอ่ะเขาจะเอามึงเปล่า เข้าใจป่ะ แต่ว่าไปชอบคนแบบหน้าตาดีๆอย่างเงี้ยเอาหน้าตาเป็นเกณฑ์ แล้วเป็นคนที่อยู่ในวัยเดียวกันโอกาสที่เลิกกันยิ่งมีเยอะกว่าเราหรือเปล่าความเสี่ยงเพราะถ้าประเมินความเสี่ยง เพราะเด็กวัยรุ่นน่ะเดี๋ยวนี้คุณก็รู้อยู่ใช่ปะล่ะ มันคบกันป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บ แล้วยิ่งถ้าเป็นแบบไปคบกับคนที่แบบเป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบดื่มเงี้ยก็ยิ่งแบบ ไปกันใหญ่เลย เข้าใจปะล่ะ